ใครครับเนี่ยพี่
จำไม่ได้แล้วค่ะ
จำไม่ได้
สองเดือนที่แล้วเองค่ะ
สองเดือนที่แล้วเนาะ
Face lock ข้างบนข้างล่าง แล้วก็ทำตา อ๋อ ก็คือปัญหาเนี้ยค่ะ เห็นชัดเลยตรงตา เห็นไหมคะ แล้วพอเขาบดบังเนี่ย กล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงเขาตกลงมาเนี่ยเขาบดบังเนี่ย เวลาเราทำอะไรมันจะทำให้เราแบบต้องเพ่ง โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็ในการที่เราชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป
อืม
มีความมั่นใจความมั่นใจเนี่ย self confidence เนี่ยมันจะหายไป โดยเฉพาะอยู่ที่เมืองนอกต้องขับรถ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือประเด็นสำคัญที่พี่มาหาธีรพรคลินิก
ครับ
มาจากอเมริกาค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วนะคะทุกท่านเนี่ยจะคิดว่ามาธีรพรคลินิกเนี่ยเพราะความสวยงาม อันนี้แน่นอน แต่ของพี่เคสเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษว่าที่มาที่นี่เพราะว่าจะอยากจะได้ดวงตาเหมือนเดิม คือดวงตาเหมือนเดิมคือเห็นเหมือนเดิม แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจุดประสงค์หลักเนี่ยคือมาทำตา แต่ผลพลอยได้ที่พี่ได้ก็คือว่าหน้าเด็กลงเอออย่าคิดว่าราคา เพราะว่าหน้าใบหน้าเราเนี่ยถ้าเสียแล้วเสียเลยนะคะ จะมามาแก้หรืออะไรเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่ เพราะฉะนั้นภาษาฝรั่งเขาว่า what whatever you get whatever you pay ก็เหมือนกับว่าถ้า
อืม
you pay ถูก ถ้า you จ่ายถูก คุณก็ได้คุณภาพอย่างนั้น
ของ อ่า
เสียครั้งเดียวเชื่อค่ะ มาที่นี่ดีกว่าค่ะ
อ่า